ตอนนี้เราก็ค้นพบถ้ำ ก็มีเสาด้วยนะเนี่ย ค้นพบถ้ำก็ยังไม่มีชื่อเนาะ โอ้กว้างขวาง โอ้มีหินงอกหินย้อยเยอะเลย โอ้ยสูงมากมีค้างคาวอยู่หลายตัวบินไปบินมา อืม เราก็ กว้างใหญ่มีลมอู้เสียงน้ำตก ข้างหน้าได้ยินเสียงน้ำตก โอ้ชื่อยังไม่มีนะถ้ำนี้ ยังไม่มีชื่อแต่ก็ได้รับการ ดูแลจาก ท่านพระอาจารย์หนึ่งรูปท่านก็มาอยู่ที่นี่ได้หกพรรษาแล้ว ก็ได้มาภาวนาอยู่ในถ้ำ ก็มีชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยงก็ กะเหรี่ยงพุทธก็ทำบุญใส่บาตรดีเนาะ ก็คอยอุปถากใส่บาตรทุกวัน ก็ท่านก็ เดินไประยะทางประมาณ สี่ห้า กิโล ก็จะออกรับบิณฑบาตในหมู่บ้านประมาณ เจ็ดแปด หลังคาเรือน โอ้ได้ยินเสียงเหมือนน้ำตก สายใหญ่อยู่ข้างหน้า ต้องตามไปดู ก็มืดนะที่นี่ยัง ยังไม่มีแสงไฟนะที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ถนนเข้ามาก็ยัง เป็นรูปลังเนาะ เป็นดอยสูงชัน โอ้ข้างในมีน้ำตกเสียงดังมาก ยังสามารถเข้าไปได้อีก อืม โอ้เจอค้างคาวหนึ่งตัว ก็นอน มองดูอยู่ ก็นอนอย่างนี้เอง ค้างคาวตัวเล็กโอ้ยข้างในหินงอกหินย้อยเยอะมาก โอ้ มีเสา เสาหินงอกหินย้อย อืม เราก็ต้องใช้วิธีการลอดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นทรายนะทรายละเอียดก็น้ำจะไหลลงตรงนี้ไป โอ้โหยังเป็นรูอีกไกลเลย โอ้เป็นรูอีกไกลมากเข้าไป อืมเราก็ใช้ระบบ ซูมเข้าไปดูก่อน นี่ ข้างในนู่นเป็นยังไงมั่ง อืมมืดตื้อๆข้างในนะ มืดมาก เราก็ไปได้ครับไปได้แต่จะต้องค่อยๆไต่เพราะมันเป็นทราย มันเป็นทรายมันจะนี่หน่อย โอ้ข้างข้างในเจอน้ำตกแล้ว ข้างในเจอน้ำตกแล้ว โอ้ต้องค่อยๆลงไปหน่อย ตรงนี้ก็เป็น จุดที่น้ำหยดลงมาก็กลายเป็นหินแล้วนะ กลายเป็นหินแล้วก็ อ่าเป็นหินใสๆนะน่าจะเป็นหินปูน ก็ มีหลายจุดที่ น้ำหยดลงมาก็นี่ เราก็ดูผนังไปก่อน โอ้โหแหลมเปียบเลย นะ เริ่ม น้ำหยดลงมาค้างคาวก็บินไปบินมาโอ้ โอ้ หินงอกหินย้อยเยอะมากน้ำก็ยังหยดอยู่นะตอนนี้ อืม เราก็ ต้องระวัง เพราะว่าทางมันจะสูงชันเป็นแต่โขดหิน ทางก็จะสูงชันหน่อยนึง เราก็ใช้ระบบการซูมเข้าไปดูเอานะเพราะว่า เรากำลังถ่าย ถ่ายอยู่ก็ต้องขอยุติการถ่ายไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าต้องเก็บกล้องละเดี๋ยว เดินไปก็จะลำบากมันเป็นทรายเนาะเป็นน้ำขังเป็นแอ่งนี่ก็เป็นแอ่งอยู่นะเป็นแอ่งน้ำก็จะขังในช่วงหน้าฝน ก็จะสามารถ แช่น้ำในอ่างได้เนาะ ก็เป็นน้ำที่ไหลลงมาจาก ยอดดอยนะในถ้ำสาธุสาธุสาธุ